ทุกคนมาดูมาดูค่ะนี่อันนี้คือกล้วยเล็บมือนางนะคะ ทุกคนมาจากชุมพรนะคะหู แล้วสวยมากๆแล้วเยอะมากๆนะคะ ทุกคน เอ่อ นกแก้วพามาดูกล้วยนะคะ กล้วยเล็บมือนางนะคะ ทุกคนสวยงามมากๆเลยนะคะ มาถึงนะนี่มาดูกันเลยนี่ นี่ นี่สวยสวยค่ะทุกคนดีค่ะพบกับนกแก้วชาแนลนะคะ ทุกคนวันนี้นกแก้วจะพามาดูกล้วยเล็บมือนางนะคะ ทุกคนนี่มาจากชุมพรเลยนะคะ ทุกคนหวีแล้วสวยมากมากเลยนะคะเขาก็จะนำมาเอ่อ ตัดแต่งนะคะแล้วก็แพ็คใส่ถุงอย่างนี้นะคะนี่นี่นี่อันนี้น่าจะเป็นลูกค้าสั่งไว้นะคะแต่ไม่รู้ว่าหวีละเท่าไหร่นะคะทุกคนอืม นะคะ นี่สวยไหมคะทุกคนมันราคากล้วยแต่ละหวีมันจะไม่เท่ากันนะคะทุกคนว่ามันจะมาราคาเท่าไหร่หวีละเท่าไหร่นะคะแล้วแต่นะคะหวีเล็กก็ถูกหน่อยหวีใหญ่ก็แพงหน่อยนะคะทุกคน อันนี้คือกล้วยเล็บมือนางนะคะนี่ นี่นะคะนี่ ดูมาเป็นภูเขาเลยนะคะนี่นี่ สวยงามมากๆเลยค่ะดู อันนี้ภูเขากล้วยนะคะนี่ ภูเขากล้วยค่ะนี่ สวยไหมคะเขาก็จะมาตัดออกนะคะแต่งเครือแต่งหวีนะคะเพื่อจะส่งลูกค้านะคะ ถุงละร้อยก็มีนะคะทุกคนเดี๋ยวนกแก้วพาดูนะคะนี่ อันนี้ก็คือ ภูเขากล้วยเลยว่างั้นอืมเยอะมากนี่ นี่อันนี้พร้อมส่งลูกค้าแล้วนะคะ นี่หวีของเขาสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะทุกคนแต่ส่วนมากเขาจะขายเป็นกิโลนี่ นี่ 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 อันนี้ตัดแล้วนะคะนี่รอรอแพ็ครอส่งให้ลูกค้านะคะนี่นี่ นี่ สวยงามมากเลย อันอันนี้อันนี้หวีเล็กนี่เท่าไหร่คะ
โลละสิบหกบาท
อ๋ออันนี้โลละสิบหกบาทนะคะทุกคนเขาขายเป็นกิโลนะคะนี่ สวยอยู่นะคะทุกคนหวีสวยๆลูกสวยๆอย่างนี้นะคะนี่ นี่ นี่ เห็นไหมเขาก็จะตัดอย่างนี้เลยนะคะนี่ดีดูวิธีตัดนะคะนี่นี่ มาอย่างนี้เลยนะคะนี่นี่ไวมากเลยค่ะทุกคน นี่ เขาก็จะตัดอย่างนี้เลยนะคะนี่ นี่นี่ มาแล้วนะคะนี่ อันนี้หวีใหญ่ใช่ไหมคะเนี่ย นี่ สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะนี่ นี่ดูคนตัดนะคะไวแค่ไหนนี่นี่นี่ ตัดแล้วนะคะชอบชอบชอบเลยนะคะนี่ทุกคนนี่ นี่ สวยงามมากๆเลยนะคะนี่ อันนี้กิโลละหกกิโลละสิบหกบาทนะคะ แต่ตัวนี้นะคะ ทุกคนนี่เป็นถุงนะคะถุงละร้อยบาทนะคะนี่ หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเองนะคะนี่นี่ สวยสวย นี่ อันนี้น่าจะเป็นหวีใหญ่นะคะร้อยห้าสิบ นี่ อันนี้หวีเล็กถุงละร้อยนี่ นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ละค่ะนะ นี่เรามาดูน้องเขาตัดกล้วยเลยนะคะวันนี้ตัดกล้วยเล็บมือนาง นี่
ขอยี่สิบโลนะ ขอยัง
สวยๆทั้งนั้นเลย
เอาอ้วนเอาอ้วนดิเห็นไหม
นี่ คนตัดนะคะหนึ่งไวมาก ฉับๆเลยนะคะนี่ ลูกอย่างนี้นะคะนี่สวยงามมากเลยค่ะนี่นี่ เอาไปไหว้เนาะอย่างนี้ นี่สวยๆอย่างนี้นะคะแต่ตอนนี้มันเข้าพรรษานี่ สวยงามมากเลยค่ะ สวยๆ นี้นกแก้วก็ขอฝากไว้แค่นี้นะคะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องนกแก้วชาแนลด้วยนะคะ ขอขอบคุณทุกการติดตามชมขอขอบคุณทุกการรับชมนะคะเพื่อว่ากดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะคะเพื่อว่าจะได้ทำคลิปดีๆต่อไปนะคะ ขอขอบคุณค่ะสวัสดีจ้า